สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรปลดหนี้วิถีจ่าภูธรนะครับ วันนี้ก็สิมาแนะนำวิธี การเพาะชำ หรือการขยายพันธุ์นะครับของ ต้น ใบผงชูรสนะครับ หลายคนก็เอิ้นต้น คะน้าเม็กซิกันนะครับ บางคนก็เอิ้นต้นไชยานะครับแล้วแต่คนแล้วแต่พื้นที่เขาเจ้าเอิ้นกันนะครับ อันนี้ก็ ผมพามาเบิ่งนะครับต้นพันธุ์นะครับที่เฮาสินำไปขยายพันธุ์นะครับ ต้นนี้ก็อยู่สวนของ พี่วุฒิชัยนะครับ ก็ขออนุญาตพี่เพิ่นแล้วนะครับ ว่า วันนี้สิมาขออนุญาตพันธุ์นะครับ ไปขยายนะครับ ต้น ผงชูรสนะครับ ก็มันสิมี งาแก่งาอ่อนนะครับ เปรียบเทียบนะครับ เฮาก็เลือกนะครับต้นพันธุ์ หรือว่ากิ่งพันธุ์ที่ บ่แก่เกินไปหรือบ่อ่อนเกินไปนะครับ เฮาก็เลือก กิ่งที่พอดีพอดีนะครับ เพื่อที่มันสิมีการขยายเติบโตไปในอนาคตนะครับ เดี๋ยว ก็ มาเลือกกิ่งที่เฮาสิไปขยายพันธุ์กันเลยนะครับ ว่า สิเอากิ่งใด ที่สิเหมาะสมที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นท่อนพันธุ์นะครับ ที่เฮา ได้เลือกมาแล้วนะครับบ่แก่จนเกินไปบ่อ่อนจนเกินไปนะครับ ท่อนพันธุ์ต้นผงชูรส นะครับสามารถ ปักชำขยายพันธุ์ได้ ให้มันแตกกอไปอีกได้หลายนะครับ แค่ตัดมา4กิ่งนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งวิธีการ ขยายพันธุ์หรือว่าการชำการปลูก ต้นผงชูรสนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์นะครับ ต้นผงชูรสนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ตัดโดยประมาณ 10 ถึง 20 เซนนะครับ เฮาก็ ให้มันมีตานะครับ อันนี้เขาก็เอิ้นว่าตา เพราะว่า มันสิได้แตกตาแตกยอดขึ้นหม้องนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเราก็ให้มีอยู่ตาหนึ่งสองตานะครับ เพื่อหยังเพื่อที่สิให้ รากมันนะครับ แตกแขนงออกมา เป็น รากนะครับ ไว้ถ้าดูด ซึมอาหารจากพื้นดินนะครับ ขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะครับ ขั้นตอนก็สิมีประมาณนี้นะครับเราก็ตัดท่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ นำกิ่งที่ตัดนะครับ มาเสียบ ลงถุงเพาะชำที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็เสียบลงไปให้ตาลงไปประมาณจัก3ตา 2-3 ตาหรือ4ตาก็ได้นะครับ ให้หากมันได้ออกมาไวๆนะครับ ส่วน คลิปนี้นะครับ ผมก็เฮ็ดขึ้นมา โดยบ่ได้ใช้สูตร น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็เป็นแบบปลูกธรรมชาติ ส่วนน้ำยาเร่งรากเดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดให้ พี่น้องชาวเกษตรเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ชุบน้ำยาเร่งรากหรือสูตรการเฮ็ดน้ำยาเร่งรากเฮ็ดจั่งใดนะครับ การปลูกก็ง่ายๆครับบ่มีหยังครับก็เสียบลงไว้เลย เสียบลงไปเลยนะครับ เอา ฝั่งทางกกลงนะครับ หรือว่าทางโคนนะครับ เสียบลง แล้วเราก็ รดน้ำ นะครับ ระยะเวลาประมาณก็ เดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่งก็สิ แตกยอดแทงยอดขึ้นมานะครับ ก็สิประมาณนี้ พอถ้าเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สังเกตเบิ่งตาข้างล่างนะครับก็ผมก็สิเอาลง ปลูกเสร็จแล้วเราก็สิรดน้ำนะครับ ทิ้งไว้เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่า หลังจากที่ปลูกไปแล้ว มันเป็นจั่งใดนะครับต้นผงชูรส หรือคะน้าเม็กซิกัน หรือต้นไชยานะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรของเฮานะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ปลูกต้นนั้นนี้นะครับ สามารถไว้ถ้า บริโภคหรือจำหน่ายก็ได้ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อสิรับชมคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ของเกษตรปลดหนี้วิถีจ่าภูธรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
What?